มาเด้อครับ <coughs> มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวเด้อ กินข้าวนำกันเด้อนี่ครับ ปลาร้าสับ ปลาร้าสับนะครับ กับนี่ครับผม ปลาร้าสับกับนี่เลยดักแด้ อีสานบ้านเฮานะครับ <coughs> มีแต่ของอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง กลับมาจากบ้านนะครับ อาหารแซ่บๆต้นตำรับของ อีสานบ้านเฮานะครับ <coughs> นี่ปลาร้าสับ ปลาแดกบองนั่นแหละครับผม แล้วก็ ดักแด้ครับดักแด้ดักแด้ขั่ว ให้สุกแล้ว นึ่งข้าวร้อนๆครับ นึ่งข้าวร้อนๆครับพี่น้อง <coughs> มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ของแท้นะของแซ่บนะครับ คำเขาคำใหญ่ๆนะครับ จวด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 ลงไปครับ ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวปลาร้าสับนี่แหละครับผมฝีมือของแม่นะครับ อืม อืม พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากครับ บ่อยากพากครับพี่น้องมากินนำกันเด้อ พากบ่ได้ครับมันแซ่บอีหลี มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อครับ <coughs> มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวเด้อ กินข้าวนำกันเด้อนี่ครับ ปลาร้าสับ ปลาร้าสับนะครับ กับนี่ครับผม ปลาร้าสับกับนี่เลยดักแด้ อีสานบ้านเฮานะครับ <coughs> มีแต่ของอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง กลับมาจากบ้านนะครับ อาหารแซ่บๆต้นตำรับของ อีสานบ้านเฮานะครับ <coughs> นี่ปลาร้าสับ ปลาแดกบองนั่นแหละครับผม แล้วก็ ดักแด้ครับดักแด้ดักแด้ขั่ว ให้สุกแล้ว นึ่งข้าวร้อนๆครับ นึ่งข้าวร้อนๆครับพี่น้อง <coughs> มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ของแท้นะของแซ่บนะครับ คำเขาคำใหญ่ๆนะครับ จวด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 ลงไปครับ ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวปลาร้าสับนี่แหละครับผมฝีมือของแม่นะครับ อืม อืม พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากครับ บ่อยากพากครับพี่น้องมากินนำกันเด้อ พากบ่ได้ครับมันแซ่บอีหลี มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ